สวัสดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประกฤษ นพประดิษฐ์ครับ เป็นอาจารย์คณะการจัดการสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็นสมาชิกศูนย์วิจัยสมุทรศาสตร์ชายฝั่งและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับ ด้วยความที่มีพื้นฐานทางด้านธรณีวิทยาครับ ก็เลยใช้พื้นฐานความรู้ทางธรณีวิทยาในการศึกษากระบวนการชายฝั่งครับว่าชายฝั่งเกิดขึ้นได้ยังไง เปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ รวมไปถึงมลพิษที่มาทับถมในบริเวณชายฝั่งเป็นยังไงบ้างครับ งานที่ภาคภูมิใจนะครับก็มี สอง ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือวิวัฒนาการชายฝั่งนะครับในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระครับ แล้วก็ประเด็นที่ สอง ก็คือการสะสมตัวของไมโครพลาสติกในตะกอนชายฝั่งครับ ก็ทำให้เราเข้าใจได้ว่าคาบสมุทรสทิงพระนั้นเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ แล้วก็มีการวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ซึ่งตัวนี้นะครับทำให้เราเข้าใจได้ว่าทะเลสาบสงขลาเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ ประเด็นมลพิษในตะกอนชายฝั่งนะครับ ประเด็นนี้นะครับทำให้เราทราบว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับมีไมโครพลาสติกเนี่ยสะสมตัวอยู่ในตะกอนชายฝั่งมากน้อยขนาดไหนครับ ซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับในการวางแผนบริหารจัดการพื้นที่ชายฝั่งได้ต่อไปครับ ครับสำหรับใครที่สนใจประเด็นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ คุณจะมีพื้นความรู้ทางด้านไหนนะครับ ไม่ว่าทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านสังคม หรือว่าฟิสิกส์ธรณีทุกอย่างนะครับ มีส่วนสำคัญในการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับ ให้ดีขึ้นได้นะครับสำหรับใครที่สนใจจะร่วมทำวิจัยกับเราครับ เราก็ยินดีนะครับ เชิญมาเป็นส่วนหนึ่งของเราครับ